สวัสดีครับ และนี่คือรายการ MUZIKA ทาง BU Channel นะครับผม แล้วก็มาพบกับกระแสความเคลื่อนไหวของวงการเพลงนะครับ กับเพลงฮิตติดชาร์ตกันอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ และรู้ให้ทั่วมหาวิทยาลัยกับความคิดเห็นของนักศึกษาสุดครีเอทีฟสุดจี๊ดนะครับ กับหัวข้อในแต่ละสัปดาห์ของเรา ครับผมและเมื่อย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ปอนั้นได้พาทุกๆท่านไปรู้จักกับความคิดเห็นของนักศึกษาสุดครีเอทีฟในหัวข้อสุดจี๊ดนะฮะ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็ไม่แพ้กัน หัวข้อของเราก็ถือว่าหลายๆคนอาจจะอยากตอบเหมือนกันนะครับ และในสัปดาห์ที่แล้วได้มีการพูดถึงเรื่องราวของ fashionista ไอดอลนะครับ กับศิลปินต่างๆ มีการแต่งตัวสุดจี๊ดจ๊าด เต็มที่กันเลยนะฮะ ครับผมแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับกับหัวข้อ Movie Indie อินกันให้สุดๆกันไปเลยนะครับ และประเด็นไหนที่โดนและประเด็นไหนที่ใช่นะครับ ต้องติดตามรายการของเรานะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบกันเลย งั้นช่วงแรกเราไปพบกับช่วงเรารู้โลกรู้กันก่อนเลยดีกว่า ครับผมและในช่วงนี้นะคะเรามาพูดถึงเรื่องภาพยนตร์กันนะครับ แต่จะพูดถึงไม่ได้เกี่ยวกับภาพยนตร์อย่างเต็มตัวนะครับ เราจะต้องขอพูดถึงเรื่องเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยเช่นเดียวกันครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราขอหยิบยกเพลงที่ถือว่าติดหูไปที่ไหน ถ้ามีเพลงนี้เปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ ทุกคนต้องรู้จักกันแน่นอนกับเพลง รักไม่ต้องการเวลานั่นเองนะครับ โดยเพลงนี้มีการ cover โดยของหนูนาหนึ่งธิดานะครับ ซึ่งเพลงนี้ประกอบภาพยนตร์เรื่อง กวนมึนโฮนั่นเองครับผม และหนังเรื่องนี้นะครับ ถือว่าทำรายได้ถล่มทลายกันเลยทีเดียว ได้ข่าวว่าทำไปถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท หนึ่งร้อย ล้านบาทกันเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าหนึ่งธิดานะครับ หรือหนูนานั่นเองเป็นที่รู้จักกับทุกๆคนในวงการเพลงไปแล้วนะครับ ถือว่าเธอนั้นได้ เป็นสาวหน้าหวานเสียงเพราะนะฮะ แล้วก็ได้ทำเพลงออกมาหลายๆซิงเกิลออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆถือว่ามีกระแสตอบรับและ feedback ดีเช่นเดียวกันครับ ไม่เป็นการเสียเวลาครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า เอ็ม วี ที่เธอได้เปิดตัวกับเพลงรักไม่ต้องการเวลาโดยมีการ cover ใหม่นั้นจะเป็นยังไงเราไปชม เอ็ม วี กันเลยครับ
ลมหายใจ เมื่อหยุดไปในห่วงนาทีนี้ฉันหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตา เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ
ครับผมถัดมานะฮะเรามารู้จักกับภาพยนตร์แนวใหม่สไตล์ใหม่ในตอนนี้กันเลยดีกว่าครับกับภาพยนตร์แนวสไตล์คอนเสิร์ตนั่นเองครับผมซึ่งในตอนนี้ทางค่ายต้นสังกัดของ ห้า หนุ่มนะฮะ รู้จักเปล่าห้าหนุ่มอ่ะเออห้าหนุ่ม One Direction นั่นเองครับผมซึ่งเขานั้นได้มีการถ่ายทำเป็นภาพยนตร์ออกมาและได้มีการเปิดขายบัตรออกมาซึ่งตอนนี้ถือว่า ใครไปซื้อไม่ทันก็เสียใจด้วยนะครับเพราะว่า คอนเสิร์ตภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าได้กระแสตอบรับออกมาอย่างดีโดยใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่า One Direction This Is Us นั่นเองครับผม ครับผมและยิ่งกว่านั้นนะครับสุดพิเศษเลยกับภาพยนตร์คอนเสิร์ตชิ้นนี้นะครับเป็นการถ่ายทอดแบบ Real D สาม ดี นั่นเองครับว้าวถือว่าเป็นการถ่ายทอดครั้งแรกในประเทศไทยกันเลยนะครับก็อยากเชิญชวนชาว BU Channel ทุกคนนะครับไปติดตามผลงานของ One Direction กันได้เหมือนเหมือนกันนะฮะแล้วก็ไปติดตามดูว่าผลงานเขาจะเป็นเช่นไรครับ ตอนนี้นะครับต้องพูดได้เลยว่ามีภาพยนตร์ที่ต่อแถวเข้าฉายกันเยอะแยะมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็ ผมคิดว่าท่านผู้ชมทาง BU Channel ก็คงมี list รายชื่อของภาพยนตร์ที่อยากจะดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้เราไปถามความคิดเห็นของนักศึกษาสุดครีเอทีฟของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ในวิทยาเขตรังสิตกันดีกว่าครับในหัวข้อ หนังเรื่องไหนก่อนตายต้องได้ดูว้าว ครับเราไปดูดีกว่าว่าความคิดเห็นของเขานั้นจะเป็นหนังเรื่องไหนจะถูกใจและตรงใจกับผู้ชมทาง BU Channel หรือเปล่าไปชมกันเลยครับ
เพื่อนไปดูก่อนตายเอออยากให้ไปดูเทสอะ ชอบเป็นคือส่วนตัวชอบหนังตลกไงไม่ชอบหนังแบบเศร้าหรือดราม่าอะไรก็อยากแบบชวนเพื่อนไปดูหนังตลกด้วยกันแล้วเทสมันน่ารักอะชอบรักหมี
หนังการ์ตูนของสตูดิโอจิบลิทุกเรื่องเลยค่ะเพราะว่าเป็นหนังการ์ตูนที่มันเป็นมากกว่าหนังการ์ตูนนะคะ
อยากแนะนำเรื่อง Forrest Gump ครับเพราะว่ามันเป็นหนังที่ มันเป็นหนังดีครับมันเป็นหนังที่เกี่ยวกับ คนปัญญาอ่อนที่ว่าทำทุกอย่างแล้วมัน แล้วมันประสบผลสำเร็จทุกอย่างเลยครับมันเป็นอะไรที่ดูแลวให้กำลังใจดีครับอยากให้เพื่อนไปดู
ก็ผมส่วนตัวผมชอบดูเรื่องซอครับมันเป็นหนังที่แบบ ระทึกขวัญแล้วก็เร้าใจมากครับแล้วก็หนังมันพลิกไปพลิกมาครับผมก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆไปดูกันครับผม
หนังเรื่องแฟนฉันครับเพราะว่าอยากย้อนรอย กับเพื่อนกับเรื่องเก่าๆครับจะได้เรื่องที่มีความสุขครับย้อนรอยเรื่องกับเพื่อนครับผม
หนังเรื่องที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนดูก่อนตายนะคะก็คือหนังเรื่องเบนจามินบัตตันค่ะเพราะว่าเป็นหนังที่ซึ้งมากๆค่ะแล้วก็สอนข้อคิดอะไรหลายๆอย่างค่ะ
ต้องเรื่องนี้ครับตอนนี้กำลังอยู่ในโรงเลยก็คือเรื่อง Gravity ครับผมเรื่อง Gravity ก็เป็นหนังที่แบบเป็นหนังไซไฟที่แบบใหม่ครับเอาง่ายๆนะครับผมบอกกิมมิคไปสั้นๆเลยว่านักแสดงเนี่ยมีอยู่แค่สองคนหลักๆในเรื่องแต่หนังเอาคุณอยู่ในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งกว่าๆเลย เนื้อหามันเป็นยังไงก็คืออยากให้ดูเพราะว่ามันเป็นหนังที่เป็นสไตล์ใหม่ ยังไม่เคยมีหนังเรื่องไหนมาเป็นอย่างนี้มาก่อน มันจะเป็นหนังที่ประมาณว่าเล่นกับเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลก แล้วก็จะเด่นในเรื่องของภาพกราฟิกครับซึ่งภาพกราฟิกเนี่ยเหมือนเรามองจากนอกโลกมาในโลกเลยหรือแบบเฮ้ยผมไปดูครั้งแรกแบบเฮ้ยมันอย่างนี้เหรอวะแล้วแบบก็คืออยากจะให้แนะนำดูในระบบสามมิติ ระบบเสียง Atmos ซึ่งเป็นระบบใหม่ด้วยครับซึ่งถ้าเกิดใครไปดูได้เนี่ยรู้สึกว่าจะนอนตายตาหลับได้ครับ
เป็นเรื่อง Pacific Rim ครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ เอ่อทำให้เรารู้สึกเหมือนย้อนวัยในวัยเด็ก เหมือนดูหนังอุลตร้าแมน ได้เหมือนดูหนังก็อดซิลล่าแต่ว่าเป็นฟอร์มยักษ์ที่ยิ่งใหญ่กว่า production ดีกว่า ภาพสวยกว่าอะไรแบบแล้วเนื้อเรื่องแบบว่าสนุกมากครับ ต้องไปดูให้ได้ แล้วจะนอนตายตาหลับแน่นอน
เป็นยังไงกันบ้างครับกับความคิดเห็นของนักศึกษาสุดครีเอทีฟครีเอทีฟทุกคำตอบเลยนะครับ มีหนังเรื่องไหนตรงใจและถูกริตของผู้ชมทาง BU Channel บ้างไหมครับ แต่สำหรับผมมีมีมีบางเรื่องครับที่ถูกใจผมเลย โอเคครับผมเรามาพูดต่อดีกว่าว่าเบื้องหลังภาพยนตร์นะครับ ถ้าไม่มีแกนหลักหรือแกนนำผู้กำกับภาพยนตร์นั่นเองนะครับ จะไม่มีภาพยนตร์ให้เราได้ดูกันเลย ซึ่งตำแหน่งผู้กำกับนี้ถือว่าเป็นความใฝ่ฝันของเด็กหลาย ๆ คนติดหนึ่งในสิบเลยนะครับ ที่มีการพูดถึงมากที่สุดว่าเขาอยากจะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นั่นเอง วันนี้ครับรายการของเรา MUZIKA อยากจะพาทุกท่านไปรู้จักนะครับกับ ห้า อันดับผู้กำกับของประเทศไทยเราที่มีชื่อเสียงนั้นมีใครกันบ้าง ไปดูกันเลย
อันดับที่ ห้า คุณปรัชญาปิ่นแก้วค่ะ เขาเริ่มทำงานกำกับภาพยนตร์โดยภาพยนตร์เรื่องแรกนั้นก็คือ รองตะและแป๊บ หลังจากนั้นก็มีผลงานกำกับภาพยนตร์อีกเป็นจำนวนมาก และภาพยนตร์ที่สร้างชื่อก็หนีไม่พ้นองค์บาก ต้มยำกุ้ง และช็อกโกแลตค่ะ อันดับที่ สี่ ค่ะ ที่ใครๆก็รู้จักในนามย้ง โดยมีผลงานภาพยนตร์ที่สร้างชื่อได้แก่เรื่องเด็กหอและแฟนฉันค่ะ อีกทั้งยังอยู่ในกลุ่ม สามหกห้า ฟิล์ม ได้ฉายาว่าผู้กำกับโรคจิต เนื่องจากมีลักษณะเด่นคือการออกแบบการดำเนินเรื่องแบบหักมุมค่ะ และผลงานกำกับล่าสุดเลยเพิ่งจบไปหมาดๆก็คือละครชุดฮอร์โมนวัยว้าวุ่น เรียกว่าใครไม่ได้ดูเนี่ยถือว่าเชยสุดๆค่ะ อันดับที่ สาม ค่ะ หม่อมน้อย หรือหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล เป็นผู้กำกับภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ละครเวทีที่มีผลงานโดดเด่นแปลกใหม่ค่ะ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคนหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ ทั้งยังเป็นผู้เขียนบทและอาจารย์สอนวิชากำกับการแสดงด้วยค่ะ และมีผลงานเรื่องแรกก็คือเพลิงพิศวาสของสหมงคลฟิล์มนั่นเองค่ะ อีกทั้งหม่อมหลวงพันเทวนพก็ได้รับรางวัลหลายเรื่องเลยนะคะ เช่น เพลิงพิศวาส ความรักไม่มีชื่อ มหัศจรรย์แห่งรัก และอันดากับฟ้าใสค่ะ อันดับที่สองคือท่านมุ้ย หรือหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลค่ะ ท่านทรงคุ้นเคยกับการสร้างภาพยนตร์ตั้งแต่วัยเยาว์ค่ะ เนื่องจากตามเสด็จพระบิดาและหม่อมมารดา ผู้บุกเบิกภาพยนตร์ไทย และก่อตั้งบริษัทละโวภาพยนตร์ ซึ่งผลิตภาพยนตร์เรื่องแรกเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ทรงกำกับภาพยนตร์มันมากับความมืด ทรงได้รับรางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ดีเด่นในปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก จากเรื่องเขาชื่อการ ทำให้สรพงษ์ชาตรีเป็นพระเอกยอดนิยมในต่อมา และภาพยนตร์ที่คนไทยได้รู้จักท่านเป็นอย่างดี นั่นก็คือภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์อย่าง สุริโยไทย และตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอันโด่งดังนั่นเองค่ะ อันดับหนึ่งค่ะ บรรจงปิสันธนกูล มาถึงคนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเขาอย่างแน่นอนค่ะ เขาเป็นผู้กำกับหนังไทยที่รายได้มากที่สุดในขณะนี้อย่าง พี่มากพระโขนงที่ดัดแปลงมาจากหนังสยองขวัญในอดีต ออกมาได้น่ารักและก็ตลกอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ กวาดรายได้เป็นพันล้านค่ะ เขาแจ้งเกิดในฐานะผู้กำกับภาพยนตร์สยองขวัญหน้าใหม่ของไทยเรื่องชัตเตอร์กดติดวิญญาณ ทำรายได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ทำให้บรรจงก้าวสู่วงการหนังสยองขวัญอย่างเต็มตัวค่ะ หลังจากนั้นบรรจงก็ได้มีภาพยนตร์สยองขวัญอีกมากมายที่เขาร่วมกำกับได้แก่ แฝด สี่แพร่งตอนคนกลาง ห้าแพร่งตอนคนกอง ซึ่งแต่ละเรื่องล้วนทำรายได้มหาศาลจริงๆค่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงรู้ไว้ใช่ว่านะครับตลอดทั้งวันตลอดทั้งรายการของเราได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์กันอย่างเข้มข้นกันแล้วนะครับในมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหาวิทยาลัยสร้างสรรค์ซึ่งมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็ได้มีสื่อทางด้านภาพยนตร์และสื่อดิจิตอลมากมายเช่นเดียวกันครับมีตึก ซี ซี ดี เอ แต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่า ซี ซี ดี เอ ย่อมาจากอะไรนะครับเดี๋ยวขอเชิญอาจารย์แอมนะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ ครับต้องถามอาจารย์แอมก่อนว่าตึกแห่งนี้นะครับ ซี ซี ดี เอ เนี่ยย่อมาจากอะไรแล้วสร้างมาเพื่ออะไรครับผม
อ่าตึก ซี ซี ดี เอ นะคะ คือย่อมาจากคำว่า Center for Cinematic and Digital Art ค่ะ
โอ้โห
ที่นี่สร้างมาเพื่อเหมือนเป็น one stop service ของเด็กฟิล์มอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะซึ่งมีทั้งอ่าการเตรียมงานทั้งการ pre-production
โอ้
production แล้วก็ post production ค่ะ
อาคาร Center for Cinematic and Digital Arts ถือว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติการทางภาพยนตร์และดิจิตอลอาร์ตที่ทันสมัยและครบวงจรที่สุด เป็นอาคารเรียนของสาขาวิชาภาพยนตร์คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ เพื่อให้นักศึกษาสร้างสรรค์ภาพยนตร์ได้ครบวงจร ครบกระบวนการจบในที่เดียว ตั้งแต่การวางแผนสร้างภาพยนตร์ สร้างฉาก คิดเครื่องแต่งกายนักแสดง เขียนบท ถ่ายทำ ตัดต่อ และ Post Production ด้วยสตูดิโอและอุปกรณ์ล้ำสมัยระดับมืออาชีพ อาทิ ARRI Alexa กล้องถ่ายภาพยนตร์ที่ดีที่สุดในโลก ห้องบันทึกเสียงระดับฮอลลีวูด ห้องตัดต่อ รวมไปถึงห้อง Color Grading ที่ให้สำหรับการปรับแต่งสีในภาพยนตร์ เรียกได้ว่ามาที่เดียวสามารถทำได้ครบทุกกระบวนการเลยทีเดียวค่ะ
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในอีกสถานที่หนึ่งแล้วนะครับผมอาจารย์ครับห้องนี้ใช้อะไรทำทำให้ทำอะไรได้บ้างครับผม
อ่าห้องนี้นะคะก็เป็นห้องสมุดภาพยนตร์อ่าหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า
อืม
Film Research and Resource Area
อืมเอาเอาไว้ใช้ในเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ให้นักศึกษาที่เนี่ยค่ะมาค้นคว้าข้อมูลในการทำหนังตัวเอง
อืมก็คือนักศึกษามีผลงานเอ้ยจะทำผลงานอะไรก็มาหาข้อมูลตรงนี้ได้
ใช่ค่ะ
อ๋อถือว่าเป็นสถานที่น่าค้นหาอีกที่หนึ่งนะครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปเลยดีกว่าครับผม ครับผมแล้วตอนนี้นะครับก็อยู่ที่โรงภาพยนตร์ที่สวยงามมากที่สุดเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตครับหรืออยู่ที่ตึก ซี ซี ดี เอ นั่นเองที่อาจารย์ได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ครับแล้วระบบภายในของโรงภาพยนตร์แห่งนี้มีข้อดียังไงบ้างครับ
ใช่ ที่นี่นะคะจะเป็นอ่าระบบ ทู ดี และ ทรี ดี เทียบเท่ากับอ่าโรงภาพยนตร์อ่าชั้นนำของในไทยเลย
สามารถดู ทรี ดี ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
สุดยอดจริงๆครับ
อ่าส่วนระบบเสียงที่นี่ก็จะเป็นอ่า Dolby เจ็ดจุดหนึ่ง
อืมก็คือ
Surround รอบทิศทางใช่
ชัดเจนทิศทางหมด เสมือนจริงเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะแล้วก็ที่นั่งนี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่งค่ะนักศึกษาอ่าชั้นปีที่สี่จะมาขายโปรเจกต์ที่นี่
อืม อื
แล้วก็มาฉายภาพยนตร์ของตัวเองที่นี่
ม อาจารย์ครับอยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำสำหรับน้องๆที่อ่าเพิ่งจะจบม หก หรือเป็นกำลังจะเป็นเฟรชชี่ใหม่อย่างเงี้ยว่าเขาควรเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับที่จะเข้ามาเรียนภาพยนตร์
ก็ถ้าสำหรับน้องๆที่เขามีความชอบหรือว่าอยากที่จะเรียนภาพยนตร์หรืออยากที่จะทำงานในวงการภาพยนตร์ก็สามารถเข้ามาสมัคร
ครับ
ที่ทางมหาลัยได้ค่ะ
โอ้เข้ามาเลยนะครับไม่ต้องรีรอเลยเพราะว่าที่นี่ให้คุณได้เต็มที่แล้วก็คุ้มค่าจริงๆอย่างที่เราได้ไปเดินสำรวจกันมานะครับอาจารย์ครับผมอาจารย์แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากครับผมที่ได้พาอ่าเสียสละเวลานะครับพาเราดูสถานที่สวยงามแบบนี้ขอบคุณอาจารย์จริงๆครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมแอบชอบรุ่นน้องคนหนึ่ง เธอชื่อพี เธอไม่สวยหรอก แต่เธอมีสไตล์ ผมไม่รู้ว่าจะบอกความรู้สึกนี้กับเธอได้ด้วยวิธีใด
ผมขอมอบรางวัลนี้ให้กับคนที่ผมรักที่สุด เธอคือแรงบันดาลใจ และความมหัศจรรย์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ เธอเป็นยิ่งกว่าทุกสิ่งครับ และเพราะเธอ
ผมไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรกับความรู้สึกที่ผมมีอยู่ตอนนี้ จนกระทั่ง หรือนี่จะเป็น ความมหัศจรรย์แรกที่ผมได้เจอ
นอกจากคนที่ผมรักแล้ว บุคคลที่ผมจะลืมกล่าวขอบคุณไปไม่ได้เลย นั่นก็คือทีมงานทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นนักแสดง คนเขียนบท ผู้กำกับภาพ กำกับแสง กำกับเสียง กำกับศิลป์ คนตัดต่อ และทีมงานทุกคนที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อ ถ้าไม่มีพวกคุณ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จ
พี ผมรักคุณ เพราะคุณคือ คุณคือความมหัศจรรย์ของผม
และในตอนนี้นะครับเราก็มาสู่ช่วงท้ายรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เทปนี้ถือว่า insight กันหนักจริงๆ เกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในโรงภาพยนตร์ของตึก ซี ซี ดี เอ เป็นที่เรียบร้อยก่อน จบเทปนี้นะครับ โอเค งั้นสัปดาห์หน้านะครับ เรามาติดตามกันว่าจะมีหัวข้อสุดจี๊ดอะไรเกี่ยวกับความคิดเห็นของนักศึกษาสุดครีเอทีฟของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ งั้นก็ต้องติดตามรายการ MUZIKA ทาง BU Channel แล้วพบกันสัปดาห์หน้า ตอนนี้ สวัสดีครับ